เรื่องนี้เป็นข่าวเฉาอยู่ไม่นานในที่สุดก็ไม่รอดตำรวจกองปราบปรามรวบสองคู่หูสิบแปดมงกุฎหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทน้ำพุและหมอบีนายเสกสรรทรัพย์สินสกุลทูตสื่อวิญญาณโดนแจ้งข้อหาหนักยักยอกเงินวัดและฟอกเงินพระอลงกตเป็นพระคนศรัทธาเยอะได้รับฉายาว่าเทพเจ้าเอกตำรวจนี่ก็วางแผนแยบยลก่อนจะจับกุมทางตำรวจปล่อยให้สื่อมวลชนและโซเชียลลุยขุดประวัติคนทั้งสองทั้งนายอลงกตและหมอบีจนพรุนจนสังคมมั่นใจว่าทั้งอดีตพระอลงกตทั้งหมอบีต่างเป็นจอมลวงโลกคนละยุคท่านผู้ชมครับแม้แต่ผมเองยังเคยถูกหลอกไปนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะประมาณแปดธันวาคมปีที่แล้วสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีคนติดต่อมาว่าพระอลงกตจะนะฮะไปที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระรามสองคือจะเชิญผมเอาผมไปขายซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกให้ผมพูดเรื่องธรรมะแต่ไปพูดธรรมะในห้างสรรพสินค้าซึ่งเต็มไปด้วยกิเลสมีแต่คนเดินเข้าไปซื้อข้าวซื้อของอยากได้อยากมีอยากเป็นแล้วก็เชิญผมไปพูดก็ผมเห็นว่าในเมื่อเชิญผมไปพูดในเรื่องธรรมะผมก็เต็มใจที่จะไปถึงแม้ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าซึ่งขัดต่อความรู้สึกของผมตั้งแต่ผมไปแล้วผมพูดกับคนที่เชิญผมไปเฮ้ยทำไมต้องมาพูดในนี้วะมีแต่คนเดินซื้อของและใครจะสนใจก็คือสรุปง่ายๆว่าเอาผมไปขายนะฮะวันนั้นก็มีคนเห็นกับตานะฮะแม้กระทั่งผมเองยังควักเงินส่วนตัวใส่ลงในบาทของเขานะคิดว่าเขาตั้งใจทำงานจริงขนาดคนอย่างผมยังโดนหลอกได้ท่านผู้ชมครับความจริงที่มีหนึ่งเดียวความจริงว่าผมเคยโดนพระอลงกตหลอกก็เป็นความจริงที่มีหนึ่งเดียวที่ผมไม่ปฏิเสธครับ